สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ผอมได้สไตล์ไก่กาวันนี้ ปั้นจะมาพูดถึงสาเหตุที่คุณแม่หลังคลอดส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักค่ะ จริงๆแล้วเหตุผลที่คุณแม่หลังคลอดหลายคนลดน้ำหนักไม่สำเร็จมีหลายเหตุผลนะคะ แต่ว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ก็คือความเข้าใจผิดเรื่องการกินค่ะ คุณแม่หลายท่านที่เลี้ยงลูกอ่อนจะคิดว่าตัวเองเหนื่อยกับการคลอด เหนื่อยกับการเลี้ยงลูก ไหนจะต้องให้นมลูกอีก เพราะฉะนั้นฉันควรจะกินอะไรก็ตามบำรุงให้มันเต็มที่ ซึ่งมันเป็นความเข้าใจถูกต้องแค่เพียงครึ่งเดียวนะคะ ทำไมปั้นถึงบอกว่ามันเข้าใจถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าปั้นเห็นด้วยค่ะที่คุณแม่หลังคลอดควรจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่หลังคลอดจะทานอะไรก็ได้ตามใจนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะอย่าลืมว่าธรรมชาติของผู้หญิงเราเมื่อเราตั้งครรภ์เราจะมีการสะสมไขมันเข้ามาในร่างกายอยู่แล้ว เพื่อเตรียมที่จะสร้างน้ำนมให้กับทารก ถ้าคุณแม่กินแป้ง น้ำตาล กินคาร์โบไฮเดรตขัดขาวเข้าไปเยอะๆ จะทำให้ร่างกายสะสมไขมันเข้าไปทบกับของเดิมค่ะ ทีนี้ต่อให้คุณแม่ให้นมน้องจะกลายเป็นว่าคุณแม่ใช้ไม่พอกับคุณแม่เก็บค่ะ และนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้คุณแม่หลังคลอดส่วนใหญ่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จนะคะ คุณแม่หลังคลอดทุกคนควรรับประทานอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายและในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าคุณแม่เหนื่อยและหิวระหว่างวัน ของว่างที่คุณแม่ควรจะเลือกก็ควรจะอยู่ในรูปของโปรตีนค่ะ เช่น ถั่ว เมล็ดพืชต่างๆ เม็ดอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือของทานเล่นที่อยู่ในรูปของเนื้อสัตว์ค่ะ เช่น หมูแผ่นที่รสไม่หวานมาก อกไก่กรอบ ปลากรอบแบบนี้เป็นต้นค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมดื่มน้ำเปล่าเยอะๆด้วยนะคะ เคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้คุณแม่คุมน้ำหนักได้ดีขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ